สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ตอนนี้ ทำไมผมเชื่อว่าผมหายจากการหยุดหายใจอ่ะ มันมีเครื่องมือวัด การนอนหลับเนาะ แล้ววัดการหายใจได้ ถ้าคุณหายใจไม่ดีเนี่ยเนาะ คะแนนคุณจะไม่ถึง 70% ถ้าคุณ 70% ขึ้นไปแสดงว่าคุณปกติ แต่ก่อนนั้นผมไม่มีทางได้70หรอก50ยังไม่ได้เลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ1 อาทิตย์7 วันที่ผ่านมานะครับ7 วันที่ผ่านมาเนี่ย คุณคิดว่าผมเฉลี่ย ได้คะแนนการหายใจเท่าไหร่ลองทายสิ ทายถูกผมให้2 ขวดเลย คุณจะได้ขวดหนึ่งแล้ว ใครทายถูกให้2 ขวดเลย คะแนน หายใจผมเนี่ยเฉลี่ย7 วันนะครับไม่ใช่วันเดียวเนาะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ด้วย แต่ว่าเอาอาทิตย์ที่ผ่านมาดีกว่าเพราะเมื่อคืนนี้มัน ก็คะแนนเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าทุกคืนได้เท่ากันหมด70ปกติครับผมเคย หยุดหายใจหยุดเคยกรนเนาะถ้าคุณกรนคุณหายใจคุณไม่ได้70หรอก ตอนนี้ผมได้เฉลี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยกี่คะแนนครับจาก100น่ากลัวไม่เคยได้หรอกท่าทาง ผมได้98คุณทายไม่ถูกใช่ไหม98เนี่ยเฉลี่ยนะครับ เห็นไหมอย่างนี้ผมจะเป็นไหมไอ้โรคกรนโรคหยุดหายใจเนี่ยเป็นไหม <laughs> คุณ คะแนนไม่เท่าผมหรอกเชื่อเถอะถ้าเฉลี่ยเนาะ เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้ มารักษาง่าย ไม่ได้ยากอะไรเนาะ แล้วคุณก็ไม่ต้องมาขอมันหรอกคุณก็ไปทำเองเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า พวกเราเนี่ยนอกจากจะทำให้ยาเนี่ยถูกกฎหมายนะครับแต่ก่อนมาไล่จับผมนะจำได้ไหมปี62อ่ะเมษาไล่จับผม ผมเนี่ยได้รับเกียรติ ข้อหาที่ ดีเนาะ ข้อหาผมคืออะไร ผู้ผลิต และจำหน่าย ยาเสพติด รายใหญ่นั่นแน่ข้อหาผมนี่ นะน่าดูเนาะ นี่คือต้นเดือนเมษาวันที่3เนาะ พอปลายเดือนเมษาเป็นไงครับ ข้อหาผม ไม่เอาแล้ว ท่านนายกบิ๊กตู่นะบอกว่า เลิกอย่าไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับ ให้เขาทำแบบเก่าถูกกฎหมายจบ บิ๊กตู่สั่งในครม.นะครับผมไม่ได้เข้าครม.แต่ว่า อาจารย์ยักษ์ วิวัฒน์สันคำธรน่ะแกมาบอกผมว่าเนี่ย ในที่ประชุมครม.บิ๊กตู่บอกอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วทำไง กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องทำให้ผมเนี่ยถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นไม่ทันสิ้นเดือน เมษายนนะครับผมจากผู้ต้องหา ผลิตและจำหน่ายยาเสพติดรายใหญ่เนี่ยกลายเป็นหมอพื้นบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีคนแรกของจังหวัดสุพรรณบุรีไปแล้ว เพียง ไม่ถึงเดือนนี่ก็คือครม.เขา จะต้องให้ผมเนี่ยถูกกฎหมาย แล้วก็เอาผมไปอบรม การใช้กัญชาเพราะว่าหมออย่างเดียวไม่ได้ต้องอบรมด้วยนะ แล้วเอายาผมไปขึ้นตำรับ ซึ่งช้าหน่อยเพราะว่าต้อง3คณะเนาะ แล้วก็เอาไปวิจัย แล้วก็ออกมาว่ามันเป็นยาที่รักษาได้เกิน 80% เนาะ แต่ผมคิดแล้วว่า แค่นี้ไม่พอหรอกเพราะว่าไอ้โรคที่ผมให้คุณฟังเมื่อกี้นะครับ เขายังไม่ให้ใช้สักโรคหนึ่งเลย เขายังไม่วิจัยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคุณก็ใช้ไม่ได้หรอก ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ได้ แต่ผมเป็นหมอแจกได้เนาะอย่างนี้จะแจก แต่ว่าผมแจกไม่ได้ทุกคนหรอก ผมก็ต้องทำให้ทุกคนเนี่ยทำได้เองใช้ได้เอง ซึ่งติดอะไรครับ ติดกฎหมาย มันต้องให้ออกยาเสพติดให้ได้ ซึ่งตอนนี้ออกได้แล้ว เมื่อเช้าถ้าใครฟังคุณอนุทิน คุณจะบอกว่าผลงานของแกเนาะ <laughs> ก็ใช่แกเป็นคนเซ็นเลย แต่ถ้าไม่จับผมเนี่ยป่านนี้จะเซ็นไหม ถ้าไม่วิจัยว่ามันรักษาได้ 80% จะเซ็นไหมเนาะแล้วถ้าเราผมไปเดินจาก พิจิตรมาถึงสุพรรณเนี่ยเรียกร้องให้ปลดกัญชายาเสพติดเนี่ยเป็นเวลา 20 วันตั้งแต่พฤษภาปี 62 เนาะ เขาจะปลดไหม แล้วแอดเนี่ย ที่แต่ง หนูกัญชาเมื่อกี้เนาะ เขาแต่งเพลงอะไรก่อนครับ เขาแต่งเพลงมหัศจรรย์กัญชาก่อน แต่งให้ผมตอนเดินนั่นแหละใครเคยฟังมหัศจรรย์กัญชาน่ะ ต้องไม่รู้กี่ล้านวิวเนาะ ไม่รู้ที่นี่มีเปิดให้ฟังเปล่ามาใส่กัญชาเนี่ย เราเรียกร้องให้เอากัญชาออกจากยาเสพติดตั้งแต่พฤษภา62สำเร็จ มิถุนา65 3 ปีครับ แล้วถามว่า ทั้งโลกเนี่ย ประเทศไหนเอากัญชาออกยาเสพติดได้บ้าง ถึงปัจจุบันมีกี่ประเทศครับลองทายสิกี่ประเทศปัจจุบันเนี่ย น่ากลัวไม่ได้รางวัลกันหรอก มีกี่ประเทศครับ3 ประเทศ3ครับ3ประเทศแรก อุรุกวัย อเมริกาใต้นะครับประธานาธิบดีเนี่ยอยากจะหาเสียงกับชาวบ้านชาวบ้านอยากจะสูบนะสูบไปเลยเสรีเนาะ ไอ้นั่นเน้นสันทนาการเพราะว่าไม่มีโทษมีภัยหรอก แต่ว่ามันจะเมาหน่อยเนาะ ประโยชน์มันน้อยเขาก็เสรีเนาะ ประเทศสอง แคนาดา อันนี้ก็กึ่งนะครับ ทำยาริกซิมสันทำยาเนาะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เน้นสันทนาการเหมือนกันแล้วบริษัทใหญ่สุดในโลกเกี่ยวกับกัญชาก็คืออยู่ที่แคนาดาเพราะนั้นเขาจะเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่ประเทศไทยประเทศที่3นะครับเพิ่งจะ65เนี่ยเป็นประเทศที่เกิดจากประชาชนเนี่ยผลักดันโดยใช้ยาเนี่ยเป็นตัวตั้งรัฐบาลมาวิจัยจนกระทั่งยอมแล้วว่ามันเป็นยาจริงๆไม่มีใครเป็นอะไรสักคนนะครับเกือบ 200,000 คนเนี่ยปลอดภัย 100% เลยเป็นนโยบาย ให้ปลูก6ต้นก็ไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้อง6ต้นหรอกครับปลูกกี่ต้นก็แบบ กระท่อมนั่นแหละครับ เนาะออกไปเลย แล้วก็ตำรับผมเนี่ย ไม่ถึง 0.2% เนี่ยไม่เกิน 0.2% THC นะครับ ไม่ใช่ยาเสพติดคุณทำไปเลย เพราะฉะนั้น ผมบอกว่าใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็แจกคุณไปก่อนเนี่ยคุณไม่ต้องมาขออีกนะครับนอกจากคุณจะแก่คุณก็ไปขอที่65ขึ้นไปนะครับเรายังให้คุณอยู่ คุณไปปลูกกันเลย ต้มกันเลยครับ ต้มทีเดียวใช้ไป6ปีเนี่ยคุณก็ เสียเวลาไปขอเขาเปล่าๆเนาะ แต่นี้ ที่ผมจะเน้นก็คือ มันใช้ยังไง นะอันนี้กลับมาก่อน วิธีการใช้นะครับ คุยกันลำบากเพราะว่าแม้แต่หมอที่เอายาผมนะครับตำรับหมอเดชาเนี่ยไปวิจัยนะครับ ยังใช้กันผิดเลย เพราะอะไรยังไปติดว่าน้ำมันกัญชาเนี่ยมันมียานะครับเช่น THC นะครับที่ถามเมื่อกี้เนาะ ที่เป็นตัวเมาเนาะ CBD เนี่ยไม่เมา CBN CBC เนี่ยโอ้ย ไปเน้นไอตัว Active ก็คือตัวที่เป็นสารออกฤทธิ์ แล้วก็คิดว่า ไอ้ THC เนี่ยมันไปรักษาโน่นรักษานี่นะครับ CBD รักษาโน่นรักษานี่เนาะ ไอ้แบบเนี้ยไม่ใช่สำหรับผม ไปใช้แบบนั้นเนี่ย มันไม่ใช่หรอก แล้วไปเน้นว่าคุณใช้ได้เนาะ ครั้งละหยด2หยดไม่เกิน5หยดไม่เกิน3หยดนะครับกินเท่านั้นแหละ ดีไม่ดีบอกว่า3เวลาหลังอาหารอีกสักซ้ำเนี่ยโอ้ยไปกันใหญ่ มันเรื่องอะไรไม่ใช่ของผม เอาอย่างเนี้ยคุณหมอปนัญชัยที่ดอนตูมเนี่ยก่อนจะวิจัยเนี่ยท่านไปหาผมนะครับ พาทีมท่านไปหาผมเลยว่าอ้าว อาจารย์ลองบอกผมสิใช้ยังไงผมบอกว่าอ่ะ ถ้าคุณจะใช้แบบผมนะครับที่ผมได้ผลนะ คุณต้องรู้ว่าน้ำมันผมเนี่ยไม่ได้รักษาโรคโดยตรง รักษาอ้อม ใครรักษา ไอ้โรคที่ต่างๆที่หายเนี่ย ร่างกายของแต่ละคนรักษาตัวเอง นี่คือหลักการผม เข้าใจไหมครับ TCCPD ผมไม่เข้าใจหรอกผมไม่สนใจจะมีไม่มีไม่รู้หรอก แต่ผมให้ร่างกายทุกคนเนี่ยรักษาตัวเอง แล้วมันรักษาไงร่างกาย ร่างกายมันรักษาตัวเองโดยกลไกธรรมชาติคือการนอนหลับที่มีคุณภาพ ถ้าคุณหลับมีคุณภาพเนี่ยร่างกายก็จะซ่อมร่างกายคุณเอง แต่ถ้าคุณหลับไม่มีคุณภาพนะครับคุณก็ไม่มีทางซ่อมตัวเองหรอก ตอนนี้หลับคุณภาพเนี่ย มันต้องมีตัววัดครับคุณต้องมีนาฬิกาหรือว่าสมาร์ทวอชนะครับภาษาไทยเขาเรียกว่าสายรัดอัจฉริยะ คุณดูสิครับว่า มันจะบอกทุกนาทีเลยครับว่าคุณเนี่ยหลับลึกหลับตื้น หลับฝันหรือคุณตื่นนะครับทุกนาที แล้วมันจะบอกว่าหลับลึกเนี่ยคุณควรจะได้ 20% แต่ไม่เกิน 60% การนอนเนี่ย ควรจะไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงแต่ไม่เกิน10ชั่วโมง REM หรือว่าการหลับฝันเนี่ยคุณต้องได้อย่างน้อย 10% แต่ไม่เกิน 30% คุณหายใจเนี่ยคุณต้องได้ 70% ขึ้นไป ถึง100เนาะ เอาการหลับตื้นหรือว่านอนน้อยเนี่ยที่เขาแปลแบบนั้นนะ คุณต้องได้ต่ำกว่า 55% ถึงจะดี เพราะฉะนั้น วิธีใช้ก็คือน้ำมันผมเนี่ยกินก่อนนอนเท่านั้นนะครับไม่จะไปกินพร่ำเพรื่อ แล้วก็กินให้ได้คุณภาพการนอนหลับเนี่ย ได้คุณภาพเช่นคะแนนรวมนะครับอย่างที่80นะครับคุณต้องได้เกิน70ซึ่งเป็น ขั้นต่ำสุดนะครับยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี คะแนนรวมเนาะเหมือนกับเราสอบหลายวิชาเนี่ยคุณต้องได้คะแนนรวม ผ่านก่อนเนาะ แต่คะแนนที่เราเน้นที่สุดคือคะแนนหลับลึกหรือหลับสนิทเนี่ยเป็นคะแนนวิชาเอกนะครับคุณต้องได้เกิน 20% ยิ่งมากยิ่งดีครับ แต่เขาบอกให้ไม่เกิน60แต่คุณไม่มีทางได้หรอกผมยังไม่เคยได้50สักทีเลยเพราะฉะนั้น ให้เกิน20มากๆเขาไว้ เนาะนี่คือ2ตัวคุณต้องได้คะแนนรวมเกิน70นะยิ่งมากยิ่งดีเนาะคะแนนหลับลึกต้องเกิน20ยิ่งมากยิ่งดี นี่ก็คือ วิธีใช้ เพราะฉะนั้นคุณเริ่มนะครับเท่าไหร่ก็ตามแต่เนี่ยคุณต้องวัดไปอย่างน้อย7วันนะครับและเฉลี่ยว่า7วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่ ถ้าไม่เกิน70ตกครับ ถ้าได้เกิน70แต่ว่าคะแนนหลับลึกไม่ถึง20คุณตก คุณต้องได้2อย่างเนี่ย ไปทั้งคู่ ถึงจะผ่านใช้น้ำมันผมได้ผล แล้ว การวิจัยที่ผ่านมานะครับที่ว่าเกือบ 200,000 คนเนี่ยคุณหมอมนัญชัยอยู่นั่งนี้เนาะ แกเป็นท่านเดียวที่สงสัยว่า ไอ้80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ผลนะครับแต่ทำไมไอ้กินน้ำมันกัญชาเหมือนกัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยทำไมไม่ได้ผล แกสงสัยไงกินน้ำมันกัญชาถ้าได้ผลต้องได้ผลเหมือนกันสิ แกวิจัยครับต่อว่าทำไมกินไม่ได้ผลอยู่ที่ดอนตูมนะ แกก็พบว่าคนกินน้ำมันกัญชาแล้วไม่ได้ผลเนี่ยคือกินน้ำมันกัญชาแล้ว มันนอนไม่ได้คุณภาพมันก็ไม่ได้ผลไง
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง